โย่สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในเกม Ragnarok Mobile นะครับ วันนี้ เราก็จะพาอโคน้อยสายบู๊ของเรานะครับ ไป ลงเกาะ แล้วก็จะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเล่นอโคไลท์สายบู๊นะครับ มาดูกันว่าเราต้องอัพ skill อัพ stat อะไรยังไงครับ อันนี้เป็นแนวทางของผมส่วนตัวนะ เพราะว่าเกมเนี้ยบอกเลยว่า ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีไกด์อะไรเท่าไหร่นะฮะ เราก็ต้องงมๆเล่นไป อันนี้ก็เพื่อเก็บข้อมูลในตอนเซิร์ฟจริงเปิดช่วงเดือนมีนานะครับผม ก็วันนี้เราจะไปตะลุยเกาะกันครับผม เกาะบาบิลอน บาบิลอนก็คือที่มีไอ้ กบแดงอะครับบาบิล่ากบแดง นี่ เราก็ลงมาข้างล่างพอนเทล่า แล้วก็วิ่งออกขวาเพื่อเข้าอิสรูดนะครับผม แล้วก็นั่งเรือไป นะ เดี๋ยวเข้าเมืองมาก่อนมาเยี่ยมชมเมืองอิสรูดซะหน่อย เมืองของนักดาบนะฮะ เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้เกมอ่ะมันจะเริ่มไม่ค่อยหลุด ไม่ค่อยแหลกมากแล้วนะครับ เพราะเหมือนมันแบบเริ่มเสถียรแล้ว มีการอัปเดต มีการปรับปรุง เซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมเดาเอานะ เพราะว่าผมเล่นมาเนี่ย หลุดน้อยมากครับผม นี่ก็เป็นเมืองอิสรูดครับ จะคล้ายๆกับในแล็ก PC มาก ทุกเมืองอะครับ คล้ายกันหมดเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องข้ามเกาะไป โอเคมา ดู status ของผมครับ ตอนนี้อโคไลท์ของผมเลเวล 32 แล้วครับ job 29 เดี๋ยว job 40 จะเปลี่ยนเป็น priest ได้ การอัพ status ตอนนี้ก็จะ เน้นไปที่ AGI แล้วก็ Strength ครับผม อันนี้อัพ VIT เผื่อไว้ เพราะว่าทดสอบครับ ลองดูว่าอัพ VIT แล้วมันจะแบบโดนเบาลงไหม ซึ่งเท่าที่ทดสอบคืออัพไป 1 จะโดนศัตรูตีเบาลงแค่ 1 นะครับ ก็เลยหันมาอัพพวก AGI อัพ Strength อะไรดีกว่า นี่ stat ประมาณนี้เลย สำหรับอโคนี่ เกมนี้ DEX แทบไม่ต้องอัพครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ Blessing ดูนะครับ เราก็จะได้ค่า stat DEX เพิ่มมา 26 เลย นี่ ก็จะได้ stat บวกหลังเยอะพอสมควรทำให้เราตีแม่นพอสมควรนะครับ ก็เลยไม่ต้องอัพ DEX แล้วก็ skill ครับผม skill อยู่ตรงนี้ นี่ skill เท่าที่ทราบมาคร่าวๆ คือไออันแรกอันนี้จะเป็น Holy Light ครับผม ตัวใหม่ผมไม่อัพแล้ว ตอนแรกอัพไปนะครับ อันที่2คือ เหมือนจะเป็น ไคลี่อีเลชั่นนะครับผม ที่เป็นเกาะ มันไม่ใช่แองเจลัสนะ ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไม skill มันไม่ค่อยเหมือนกัน ไม่ค่อยเหมือนของจริงนะครับ เพราะว่ามันจะกันได้สักระยะหนึ่งแล้วก็แตก ผมไม่ได้อัพครับ อันนี้คือ heal เอาไว้5อันนี้คือ Blessing ครับ อันนี้คือ Increase Agi Increase Agi กับ Blessing นี่มันจะแบบ ไม่มันจะไม่แยกจากกันนะครับในมือถือ คือถ้าอัพ AGI ปุ๊บอะเวลาเราใช้ Blessing buff ปุ๊บ มันก็จะได้ทั้งคู่เลย อย่างที่เห็นนี่ขึ้นมา ตรงใต้ตัวละครเรานี่2อันเลยนะครับผม กด AB ทีเดียว ไออันนี้ไอ้น้ำมนต์นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ ไอสองอันนี้ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้อัพ แต่อันนี้คือ Mage Mastery นะครับ ก็คือพออัพไปแล้วเราจะตีแรงขึ้นครับ สำหรับอาวุธประเภทคาถาหรือกระบองอะไรพวกนี้ เอานั่นเนี่ยเดินผิดทางเลยครับ มา วิ่งไปตรงนี้ ไปบาบิลันกันครับผมวันนี้ อันแรกคุยเฉยๆ อันที่สองเป็นไปบาบิลันครับ อันที่สามน่าจะเป็นซากเรือ เดี๋ยวนี้เราจะไปทั้งสองที่เลยแล้วกัน แต่ก่อนอื่นผมจะไปทำ quest ที่ บาบิลันก่อนนะครับ มา quest เยอะแยะเลยที่ยังไม่เคลียร์นะครับ มาส่องโลกใต้ทะเลครับ ดู คนเยอะพอสมควรเลยฮะโหมีไนท์ขี่เปโกะแล้วอ่ะ เราต้องรีบเป็นพีทแล้วครับ เอาละครับ เมื่อกี้พูดยังไม่ทันขาดคำครับว่าเซิร์ฟดีขึ้นแล้วมันก็หลุดไปซะแล้วครับ อันนี้เรามาตีวาดอนกันนะ จะเห็นว่าตอนเรายังไม่มี buff AGI นะครับ เท่านี้ เดี๋ยวเรา buff Blessing ไปนะครับ แรงขึ้นอีกเป็น208เลย แล้วก็เมื่อกี้ผมรู้สึกว่า ผม bot จน job มันอัพ ผมก็จะอัพ Mage Mastery เพิ่มไปครับ ปึ๊บ เมื่อกี้จากตี208 เดี๋ยวเราไป test กับวาดอนครับตัวเดิม นี่แรงขึ้นอีก4เลยนะฮะ เป็น212เนี่ยผมเลเวล30กว่า ก็เริ่มมา bot ที่ตรงนี้ได้แล้วครับ ระหว่างนั้นคือถ้าใครเล่นมาเลเวลประมาณ20ก็ไปตีต้นไม้ Elder ครับไอ เขาเรียกที่เรียกว่าไม้แดงใช่ป่ะ ไอ map ลิงนั่นนะครับ ไป bot ตรงนั้นก็ได้จนเลเวลประมาณ25 26ก็เริ่มมาใน พวกนี้ได้แล้วนะครับ ลงท่อก็ได้ลงท่อก็สบายๆเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ quest รอยแยกครับ โอ้ยเยโต ตกใจอะไรอ่ะ บาโฟตัวเบลเลอร์เลย มันคืออะไรอะครับ ผมงง มีคนสู้อยู่เหรอหักไม้ผีออกมาเหรอ หรือว่าแปลงร่างเป็นบาโฟเฉยๆ เดี๋ยวลองดูดิ ตีได้ไหมอะ เฮ้ยตีได้ด้วย กลัวครับ <laughs> อันนี้ผมทำ quest เสร็จแล้วเหรอ quest อะไรไม่รู้นะ นี่เดี๋ยวมันมี quest รอยแยกมิติ ผมรับมา เห็นไหมครับ นี่รอยแยก เดี๋ยวเราจะลองตีรอยแยกดู นี่ครับขวดกบ เนี่ยมันจะออกมาลุมเราเรื่อยๆครับ เราต้องคอยฮิวให้ทัน บอกเลยว่า โอ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย โอ้ยผมฮิวมั่วแล้วเนี่ย ฮิวรัวครับตอนนี้ ประคองตัวเองอย่าให้ตาย เฮ้ยอย่านะ ปั๊มยารัวครับ สตันอีก เฮ้ยอย่าตายมันมาเยอะจังอะ ฮิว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 รัว เป็น quest ที่ยากโคตร พูดเลย กดยารัวๆครับ มีกี่ตัววะเนี่ยเมื่อไหร่จะหมด เราทำอะไรไม่ได้นะครับ เราเป็นอโค ได้แค่ค่อยๆตีมัน เจอหมาดำโซนิกโบอีก เฮ้ยฮิว แม่งดีเลยนิดนึงรู้ว่าผมกดฮิวพลาด ฮิวดิ ฮิวเร็ว ค่อยๆตีไปทีละตัว โอ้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  นะเหลือตัวไหนอีก พอมันเหลือน้อยลงแล้วเราค่อยฮิวทันหน่อยนะครับ หลุดเหรอ อย่าเพิ่งหลุดดิ นั่นไง โธ่ ทำ quest อยู่มาหลุดเลยตอนนี้เนี่ย มาครับ เมื่อกี้มันหลุดไปผมต้องมาทำ quest ใหม่ โคตรเซ็งเลยฮะ เปลืองยา ยาหายไปแบบเพียบเลยนะ โอ้โห ดูดิ จะตายแล้วยังไม่เริ่มตีอีก เซ็งอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ มีเดวิลูจี้ด้วยเหรอ ผมต้องตีตัวโหดก่อนนะฮะ ดูนี่ฮิวแทบไม่ทัน ตีมั่วไปหมดแล้วครับตอนนี้ คราวนี้ถ้าหลุดอีกจะไม่เล่นแล้วนะ ฮิวดิ เออ มา quest ก็ยากเหลือเกิน เพื่อนเล่นก็ไม่มี เล่นคนเดียวก็อย่างนี้นะฮะ เฮ้ยฮิวสิ เออ ตีตัวนี้ตายก็น่าจะง่ายแล้วครับ ที่เหลือเป็นพวกแค่กบแดง ฮิว โอเค หวังว่ารอบนี้จะไม่หลุดอีกนะ โคตรสายบูครับ ปั๊มยาสู้ ฮิว เหลือน้อยแล้ว เสร็จโจร เหลือ2ตัว <laughs> สบาย ทำหัวร้อนเลยฮะ จะชนะอยู่แล้วดันหลุด เดวิลุยจี้ครับ คนเดียวก็เปรี้ยวได้ครับ ถ้าเป็นอาชีพอื่นผมว่ายากนะ มันปั๊มยาแล้วยามันมี delay ครับ ปั๊มไม่ทัน แต่โคมันมี heal โอ้ดูดิ ได้ item จากรอยแยกเพียบเลยครับ เอ้า อะไรเหรอ ได้สมุดอะไรมาก็ไม่รู้นะ เก็บของก่อนเร็ว โอเค แล้วผมต้องไปไหนต่อ อ๋อ ออกจากรอยแยกมาแล้วครับ พอเลิกสู้ โอเคครับผม อันนี้เดี๋ยวเราไปเก็บ quest เมื่อกี้ที่ตอนแรกเราทำสำเร็จครับ เดี๋ยวเราจะลงชั้น2ดีกว่า ไปดูว่าชั้น2มีอะไรบ้างนะฮะ นี่ quest อะไรอะ ให้เราทำอะไร น่าจะให้ตีมอนแถวๆนี้อีกแล้วครับ เฮ้ย นี่ไงโพไซดอนโผล่มา ตีโพไซดอนเหรอ จะตายไหมเนี่ย โอ้ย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  นี่คือ quest เหรอครับ โอ้มันลูก โอ้ ฮิวก่อนครับ ช่วยกันตี ช่วยกันตี เรียบร้อย อ๋อ ถ้าจริงๆ ถ้ามันมี quest ถ้ามีคนทำ quest พร้อมๆกัน มันก็สามารถช่วยกันได้นะครับ แต่นี่ค้างอีกแล้ว อย่าค้างอย่างนี้เลย โอเคครับ มาต่อกันครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าที่มันหลุดบ่อยๆ เพราะว่าผมลืมอัปเดตหรือเปล่า อันนี้ผมออกไปอัปเดตมาแล้วครับ มันมีอัปเดตเวอร์ชันใหม่ พอดีนะฮะ อันนี้มันให้เราวิ่งไปไหนไม่วิ่ง เราจะขึ้นไปชั้น2กันครับผม นี่ตรงนี้ สำรวจชั้น2 แต่ดูโอเคขึ้นนะ อันนี้มันหลุดรัวๆเลยนะฮะ นี่มีไฮด้าด้วยนะ แต่เกมเนี้ยผมลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วมันเหมือนจะไม่มี การ์ด drop แล้วฮะ ยังไม่ได้การ์ดจากตัวอะไรเลยนะครับ นอกจากจากอีเวนท์ที่ได้การ์ดปอลลิงมา อันนี้กล่องอะไรเราก็ไม่ทราบ โอ้ได้ธนูมาด้วยฮะ โอเค ขึ้น นะฮะ ชั้น2มีแมงกะพรุนมีเพนด้วยนะครับผมเฟนหรือเพน โอ้โหดูมันตีโคตรแรงเลย60กว่า50ก็ยังพอได้อยู่นะถ้าตัวเดียว เกมนี้ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีมอนที่แบบ ตี auto หรืออะไรเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยลุมยกเว้นตามพวก quest ตามอะไรพวกนี้ครับ นี่เราหวดกับนางเงือกครับ นางเงือกภาคนี้น่ารักมาก ถ้าเป็นเงือกใน PC นี่แบบว่า หน้าตาน่ากลัวครับ โอ้ได้ EXP เป็นพันเลยอะ ตีเงือกครับ โอ้ยต้องฮิวก่อน ข้อดีของอโคสายบูคือเรามีฮิวครับ มี buff วิ่งเร็วมีฮิว เรียบร้อย เดี๋ยวสำรวจโลกก่อนนะ แมงกะพรุน อ๋อตอนนี้ยังมีแค่2ชั้นนะครับ มีแค่นี้เหรอ monster ไม่มีม้าน้ำเหรอ ปกติต้องมีม้าน้ำนะฮะ เราลองไปสำรวจโลกทางอื่นบ้างครับ นี่ไงม้าน้ำอุ้ยม้าน้ำตีก่อนด้วยเอาแล้วไง โอ้ โดนฟอส เฮ้ยมันโหดว่ะ นี่บอสปะเนี่ย ไม่ไหวครับผมหนีก่อน โห แต่ชื่อมันติดดาวอ่ะเหมือนมันจะเป็นบอสหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ มาน้ำโหดดูไม่ได้เลย ทางนี้ดีกว่า hunter นำทางไปครับ นี่ใช่ป่ะตัวเดียวกันป่ะ นี่ไง โอ้อันนี้คนละเรื่องเลยแสดงว่าเมื่อกี้มันต้องเป็นบอสม้าน้ำครับ <laughs> เนี่ยตัวนี้เราสู้ไหวสบายๆฮะ โอ้ยโดน hunter แจมครับ ขี่ม้าน้ำ อ๋อไอตัวเมื่อกี้ตีก่อนด้วย แค่เดินผ่านมันก็โจมตีเราแล้วนะฮะ เนี่ยไอนี้มันก็ไม่ยอมมาลุมเรา สบายสบาย แต่ว่าเรายังโดนหนักอยู่ สงสัยต้องฟาร์มชั้นล่างไปก่อนครับ บอทชั้นล่างไปก่อน พวกนี้มันเลเวล 40 กว่าแล้วครับ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปเรือล่มกันบ้างครับ Sunken Ship เมื่อกี้มันให้เราวาร์ปออก นี่เราก็วาร์ปเลยแล้วกัน ชึบ อ้าว วาร์ปกลับมาพรเลยเหรอ ถ้างั้นน่ะ quest ที่เราทำเสร็จล่ะ เราแต่ต้องไปที่กระดานครับ กระดาน quest เราแยกผ่ามิติ ไม่ใช่ ยังทำไม่เสร็จอีก แล้วเราวาร์ปกลับมานี่เลย กรรมจริงๆครับ ไป เดี๋ยวเดินทางไป Sunken Ship ไปสำรวจโลก อีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเค คราวนี้เราไปอันที่3ครับ เกาะเรือล่ม นี่ไง เข้ามาในเรือเลยนะฮะ โอ้ มีกระดูกอยู่ กระดูกเลเวลเท่าไหร่เราสามารถดูได้ครับ นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่ไงกระดูกเลเวล30ครับ อยู่ตรงนี้ น่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ เราต้องเดินไปสำรวจฮะ กระดูกเพียบเลย โห แม่งเท่ว่ะ ลากมาตีได้ด้วยอ่ะ เห็นแล้ว เลเวล28นี่ตัวอะไรเห็ด ตีเห็ดครับ โห ทำไมวันนี้ได้ EXP เยอะจัง แปลกใจมากครับ อ้าว เรือครับ เรือ สำรวจเรือ เดี๋ยวเพิ่งดูซิมีมอนอะไรอีกไหม บนเรือมีกระดูก มีเห็ดพิษ แล้วก็มี ไฮด้านะครับ ผมว่า เนี่ยเป็นที่สำหรับฟาร์มของผมเลย ช่วงนี้กำลังเหมาะมาก เอาเห็ดเลเวล30เหรอเนี่ย นี่ตีกระดูกครับ มันมีตัวอะไรวินวอลอยู่เต็มเลย น่าจะเป็นวิสเปอร์ นี่ไง กระดูกมันลุมแล้วฮะ เนี่ย แต่มันตีเรามิด เพราะว่าเรามี อัพเอจิไว้ 29 ครับ ค่อนข้างพลิ้วทีเดียว โดน 31 โอ้ น่าจะฟาร์มได้ครับตรงนี้ บอดแถวนี้ดีกว่า ได้ที่เก็บเลเวลแล้ว โอเค ลองดูทีว่ามีที่ไหนให้ไปเปล่า แต่ตรงนี้ไม่มีคนเลยฮะ แปลกมากครับ ไหนถ่ายรูปซะหน่อยดีกว่า ชวบ ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกนะฮะ แชะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ มันน่าจะเป็นบอสนะเนี่ย มีอะไรก็ไม่รู้ฮะ ตีไม่ได้ เรามองไม่เห็น ไปไหนต่อดี ทำไมมันอยู่นิ่งๆกันวะ เราค้างเหรอ ก็ไม่ค้างนี่นะ นี่อโคบู ได้โคตรเยอะเลยว่ะ EXP 1,000เนี่ย แล้วก็ดูเหมือนจะตายง่ายด้วยนะครับ โอเค นี่แหละแหล่งเก็บเลเวลใหม่เรา Sunken Ship ครับ เรือล่ม มันก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ หอเนี่ยมันมีแค่สองแบบ ชั้นบนกับชั้นล่าง โอเคครับผม ก็เอาเป็นว่านี่ก็จะเป็น แนวทางสำหรับคนที่อยากเล่นอโคสายบู๊แล้วกัน แบบว่ามันจะเหมาะกับคนที่เล่นคนเดียวครับ ลุยเดี่ยวๆ ไม่มีเพื่อนเล่นนะ <laughs> เพื่อนอาจจะเล่นไม่ตรงเวลาอะไรเงี้ย แล้วอยากเก็บเลเวลไปคนเดียวก็ แนะนำครับ stat ประมาณนี้เลย Strength AGI VIT ไม่แน่ใจว่าต้องอัพหรือเปล่า แต่ผมอัพเผื่อไว้เป็นการทดสอบนะครับ แล้วก็ skill อย่างที่เห็นเลย heal ไว้สัก 5 พอ เพราะถ้ายิ่งอัพเยอะผมว่ามันจะยิ่งเปลือง SP ครับ แถมตัวเราไม่ได้อัพ INT ด้วย มันจะทำให้ mana เอ้ย ให้ MP มี MP น้อย SP น้อย นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับแหล่งเก็บเลเวล ช่วงเลเวล 20 กว่าก็ไปตีไอ้ตรง map โยโย่ก็ได้ครับ ตีไปเรื่อยๆเลเวล 25 ก็มาที่เรือนี่น่าจะไหวแล้ว ตีเห็ดตีกระดูกไปครับ จะได้ยาวๆถึงเลเวล 30 กว่าเลย แล้วก็ไป ลงเกาะบาบิลันต่อก็ได้ถึงเลเวล 40 เท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนอาชีพได้แล้วครับผม สายบู๊อาจจะต้องตีนานหน่อย แต่ก็อดทนตีไปเรื่อยๆครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ ใครที่ชื่นชอบ อยากให้ทำต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ พูดคุยให้กำลังใจกันได้ครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ไว้ด้วย เพื่อรอติดตามคลิปรีวิวเกมใหม่ๆจากผมได้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่ๆ อัพขึ้นไปเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย